ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว ชินจิ คากาวะนะสามารถแลกได้โดยใช้ Nominating 4 ดาวในการแลกในแพ็คของ J-League นะครับผมก็ ไม่ต้องอัพเวลมาปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับ Player of the Month หรือนักเตะประจำเดือนของ J-League นะครับผม33 ปี จริงเหรอ คากาวะเนี่ยนะ33 ปี นะโอเค แฟนแมนยูน่าจะแลกกันเยอะนะผมว่า น่าจะแลกกันเยอะชินจิคากาวะ นะเป็นคลาสสิก นะโน10ก็คือพวก นักเตะเบอร์10ที่จ่ายบอลแบบเทพๆใช้สมองในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยจ่ายบอลเทพๆไม่ต้องวิ่งเยอะนะคือฉลาดอะพวกฉลาดนะพวกโรนัลโญ่อะไรอย่างเงี้ยพวกเล่นฉลาดนะครับผมโอเค stat นะทางการรุก79 ball control 86เลี้ยงบอล82และบอลกับตัว85ส่งสั้น87เปิดบอล81จบสกอร์75ลูกตั้งเตะ79ความโค้ง81นะฮะ แล้วก็มีspeed 71 speed ต้น79พลังการยิง79 balance 84แล้วก็ stamina 72เด่นๆก็เรื่องการครองบอลกับจ่ายบอลนั่นแหละนะครับผม skill เหรอ double touch นะฮะ cut man turn scuff move sole control มีตอกส้นยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งแล้วก็ซ้ายก้อยนะครับผมตรงกลางที่จำเป็นที่สุดก็น่าจะเป็นแทงบอลทะลุช่องนี่แหละนะที่แบบเจียมๆจำเป็นเลยนะ มานะชินจิคากาวะขอเป็นทีมแมนยูแล้วกัน <laughs> ขอจัดแมนยูแล้วกัน นะครับผม เปลี่ยนทีมแป๊บนะขอเป็นแมนยูแล้วกัน นะฮะมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเรียบร้อยไปครับผมลงสนามกันฮะโอเค ผมมา
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เกมแรกสำหรับ ชินจิคากาวะ นะครับผมก็เป็นตำนานแมนยูนั่นแหละนะครับผมก็ยัง
Conditions absolutely beautiful.
เล่นอยู่ในประเทศตัวเองนะ
Perfect for the beautiful game.
สำหรับคากาวะ
Temperatures are kind as well.
มา เกมแรกนะผมเป็นกลางรุกนะครับผมจริงมันเล่นได้หลาย
Having a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ตำแหน่งนะ ฮะแต่ตามโปรไฟล์ก็คือกลางรุกก็ สามารถจ่ายบอล ที่แบบเทพ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ให้เพื่อนได้นะครับผมคา กาวะมา เกมเริ่มจะ โดนยิงก่อนหรือเปล่า
It sure must be. The imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
ที่เจซุสมาคากาวะ แทงอุ้ย ไปดีนะครับ ผม ถือว่า ใช้ได้เลยฮะมาที่ เปรีครับผมมาคากาวะก่อน
That's well read. Kagawa.
กลับไปก่อนไม่รีบไม่รีบขึ้นมาเจซุสคากาวะวิ่งขึ้นไม่ถึงนะ มาที่เจซุสครับผมมาคากาวะรอแทงไม่หลุดไม่หลุด มาที่คากาวะครับผม
Neither side yet able to find the net.
วันนี้ ก่อน ไป มีเจซุสรออยู่
Gabriel Jesus
ดีดมาครับผมลุย ดิอานะ
played out to the left flank.
คากาวะอยู่ข้างหลัง
Now it's Diaz
กลับมาที่คากาวะ
for Kagawa.
จะให้ใครดีวะเนี่ย สั้นๆแล้วกันเอามาคืน ยังไม่ได้ฮะ คากาวะครับผมให้เจซุส ไป เล่นยากเหมือนกันคือไปนู่นมาครับผมได้สวนหนึ่งรอบฮะ รอบนี้ก่อนหมดเวลาตักกลับมาเข้าในลุยดิอาร์ยิง ไม่เข้าฮาเคมี่เปิดไม่ได้ นะแม่จะปัดสวนกลับลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมนะโอเคจบเกมครึ่งแรกนะก็มีโอกาสไทยบอลทะลุช่องสวยๆในหลายจังหวะเหมือนกันสำหรับคากาวะแต่ก็ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะมีแค่บางจังหวะเท่านั้นนะครับผมเกมตึงๆนะครับผมนะก็โอกาสยังไม่ค่อยมีในเกมนี้นะแต่ก็จ่ายบอลก็มีพลาดบ้างนะก็คือเหมือนฝืนเล่นเกินไปนะมา เกมครึ่งหลังนะ ที่เจซุสฮะคากาวะฝั่งนี้แทงดีดคือดีดมาสวยอะดูดินะแต่ตอเรสแต่บอลยาวไปแล้วฮะ คากาวะครับผมขึ้นหน้าไปก่อนเลย มาแล้วก็แทงมาอย่างนี้สวยถึงแต่ก็ขึ้นเกมยากเหมือนกัน นะครองบอลก็ถือว่ายังดีอยู่นะ มา มีคนวิ่งเมื่อกี้มีคนวิ่ง ได้ฟาวอยู่นะครับผมฟรีคิกเหรอ น่าจะไม่ค่อยได้นะคากาวะนะ น่าจะไม่ได้แต่ก็ต้องลองนะครับผมระยะพอดีอยู่นะ ระยะพอดีอยู่นะกดผิด นะคากาวะเหรอน่าจะยาก นะ80เฮ้ย ยิงได้ นะครับผม80ยิงได้ นะ80ยิงได้แต่ไม่รู้จะเข้านะเท้าขวาขอแบบ โค้งๆมีสิทธิ์อยู่นะโค้งๆติดกำแพงก่อนนะครับผมคือลากสวยแล้ว นะ ขากระบะครับผม ไป เจซุสคอมลูกนี้โดนบีบนะฮะที่คากาวะ ดีดมาให้คาคิมิไปครับผมจังหวะสวนกลับอย่างนี้ ข้างหน้ามีคากาวะรออยู่ลูกนี้ ปาดมา ไม่ถึงนะครับผม น่าเสียดายเนี่ยคากาวะครับผมแทงมาให้ตอเรส มาให้ฮาคิมิ มาให้ตอเรสแทงมาคากาวะไม่ถึงลูกนี้ นะ ที่คากาวะ ไปให้เจซุสเปิดไปเลยฮะลุยดิอาร์ตลูกนี้ ได้ปาดไหมไม่ถึงจับบอลไม่ดีด้วยนะครับโอเคครับผมจบเกมแรกก็ 1-0 แต่ก็ไม่ค่อยโดดเด่นในเกมนี้นะไม่ค่อยโดดเด่นแต่เรื่องการจ่ายบอลเนี่ยผมว่าจ่ายสวยนะการจ่ายบอลค่อนข้างสวยคือจ่ายได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผมหลายรูปแบบนะแต่เกมนี้ไม่เด่น นะครับผมสำหรับชินจิคากาวะนะก็ได้ไป6นะก็กลางๆนะไม่ถือว่าโดดเด่นมากนะครับผมกลางๆแต่ก็ผลงานดีก็คือเวลาจ่ายนี่ก็ทะลุช่องตลอดนะครับผมสำหรับคากาวะโอเคประมาณนี้จบเกมแรกนะไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมที่2สำหรับชินจิคากาวะนะครับผมเกมแรกอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับผมไม่ค่อยโดดเด่นแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมมีจังหวะไทยบอลสวยๆแค่นั้นเองนะครับผมมาเกมนี้ ได้ไหม ไม่ถึงเนี่ย มาที่คากาวะครับผม ฝาก มาเอาถึง ปาเจซุสออกข้างไปก่อนนะครับผมมา ปาดเข้าในอุ้ยหลุดถึงคากาวะลูกนี้ อุ้ยแต่ช้าช้าเอาดักได้ดัก ดักได้ก็จริงแต่แย่งบอลมาไม่ได้ครับผมแต่ช้านะช้าจริงช้าจริงมาที่คากาวะฝั่งนู้นมีคนอุ้ยกลับตัว ส่งแล้วมันช้าไปเลยนะเปรียครับผมมาคากาวะ ไปเลยละกันนะครับผมจ่ายไปเลย เอามาคืน ถึงก่อนอุ้ย แม่โดนสไลด์ดักไม่สไลด์แม่นด้วยนะ ถ้าไม่สไลด์มีโอกาสได้จริงเลยนะเนี่ย คากาวะครับผมลูกนี้ขึ้นโมง ขึ้นโมงนี่ก็ยากนะ เนี่ยมา พอได้สวนพอได้สวนคืน แทงลูกนี้เจซุส ไม่ถึงนะ โอ้ stamina หมดแล้ววะหมดไวเหมือนกันนะ เนี่ยเหนื่อยง่ายมาที่คากาวะครับผมแต่ก็ยังจ่ายบอลดีอยู่นะเนี่ย มาลูกนี้ถึงด้วยฮะ คืน พลิกมาให้ลุยดิ อาร์ต เล่นเยอะไปหน่อย เนี่ยคากาวะฮะมาให้เจซุส คืน คากาวะเจซุสวิ่งแล้วแต่มุมมันยากว่ะ นะมาให้ลุยดิอาร์ตก่อนน่าจะล้ำหน้านั่นไง ว่าละนะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่2นะครับผมก็ มีจังหวะจ่ายบอลไทยบอลสวยๆนะแล้วบางจังหวะก็ติดนะก็ไม่ถือว่า โหดมากนะคากาวะก็ยังไม่ถือว่าโหดมากแล้วก็เหนื่อยง่ายด้วยแล้วก็ไม่เร็วนะครับผมก็ถือว่า
Lost for ideas
ก็
and lacking in talent, which all contributes to
มัน ก็มีดีก็คื
a chronic case of
อการจ่ายบอลนั่นแหละที่แบบสวยๆนะ แต่ถ้าจะให้แบบลงเล่นแบบตัวหลักเลยผมว่ายากนะครับผมว่ายากมาที่คากาวะ
Nothing doing.
ฝากเฟรันตอเรสคืนไปอุ้ยโดนเบียดนิดหน่อยได้ฟาวอยู่นะครับผมยังได้ฟาวอยู่คากาวะฝากให้เปรีจ่ายติดลูกนี้ จ่ายติดมาที่ตอเรสนะผม มาให้ชินจิคากาวะจ่ายมาลูกนี้ มันก็สไลด์แม่นชิบหายจริงนะโหกองหลังก็แม่งแม่นอ่ะคือแม่นมากอ่ะสไลด์อ่ะ โหอาทิคากาวะฝั่งนู้นวางเปิดไปเลยแล้วกันครับผมลุยดิอาร์ตรออยู่ลุยดิอาร์ต ไม่ทันได้ยังไงวะเนี่ย มาที่คากาวะ โอ้พลิกตัวลูกนี้ช้า ช้าเลยนะ มาที่คากาวะก่อน ฝาก
Awful lot of credit
เจซุสไปให้ตอเรสฝั่งนี้
but it's a goal credit that would be most
มา พอได้วิ่งแต่ก็เจอวิ่งแซงกันระนาว มาที่กุนโดกันนะแทงมาก็ยังไม่ได้นะครับผมมาที่โรนโดฮะคากาวะแทงข้างก่อนดูอู้ล้ำหน้าแน่นอนลูกนี้ แหม น่าเสียดายจังหวะสวนกลับนะฮะทีโรนโดฮะ
Positioning was
ปักกลับมาฝั่งนี้เอาไม่ถึง
That's been cut.
โอเคผมจบเกมที่ 2 นะเกมนี้ตึงๆนะ ตึงๆแล้วโชว์ผลงานได้ไม่ค่อยดีสำหรับคากาวะผมว่ามัน
Little
ถ้าจะจับลงเล่นแบบชุดหลักเนี่ยผมว่ายังไม่ได้เพราะมันก็น้อยอ่ะคือ stamina มันหมดไวมากนะครับผม stamina หมดไวมากนะแต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันจ่ายบอลดีนะจ่ายบอลทะลุช่องค่อนข้างดีแต่ก็คือหมดไวอ่ะนะครับผมเกมนี้ก็ไม่น่าเยอะได้ไป5นะครับผมเกมนี้เล่นไม่ดีนะเล่นไม่ดีนะจ่ายบอลติดบ้างพลิกตัวช้าบ้างนะครับผมคากาวะก็ยังแบบอยู่ชุดหลักไม่ได้นะผมว่านะยังอยู่ชุดหลักไม่ได้แต่ถ้าแบบ แลกเก็บไว้แบบตำนานแมนยูอย่างเงี้ยได้นะครับผมดีต่อใจนะครับผมสำหรับชินจิคากาวะนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's